นะท่านผู้ชม ประเด็นแรกก็คือการยกเว้น ไม่นำหลักเรื่องของอายุความค่ะที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญาซึ่งเป็นกฎหมายสาระบัญญัติขีดเส้นใต้ท่านผู้ชม สาระบัญญัติหมายความว่าก็คือเป็นกฎหมายที่มันเป็นจุดหลักเลยสำหรับเรื่องของอายุความคือหมายความว่าเขากำหนดไว้สิบปีสิบห้าปีหมดอายุความหมายความว่าก็จะไม่กลับนำมาลงโทษจำเลยหรือเป็นโทษต่อจำเลยอีก เวลาผ่านไปค่ะสิบปีสิบห้าปีสามสิบปีเขาเรียกว่าเป็นสาระบัญญัติที่กำหนดอยู่ในบทบัญญัตินี้นะคะทีนี้กลายเป็นว่าการนำอายุความบอกว่ามีผลย้อนหลังเนี่ยนะคะกลับมาบังคับใช้กับผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองเป็นการเฉพาะ หมายความว่า แล้วคดีอื่นๆล่ะ คดีแพ่งล่ะ คดีอาญาทั่วไปล่ะ อายุความก็มีทำไมไม่มีผลย้อนหมดล่ะ ถ้าจะย้อนหมดก็ย้อนหมดทุกคดีดังนั้นใครมีปัญหาเรื่องยักยอกเงินธนาคารหรือมีปัญหาในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้คดีกลับไปอยู่เมืองนอกกลับมา เอารื้อกันหมดดีไหมบ้านเมืองก็ยุ่ง ยุ่งฮะเพราะว่าสาระบัญญัติที่อยู่ในรัฐธรรมนูญรวมถึงสาระบัญญัติที่อยู่ในกฎหมายแพ่งหรือกฎหมายลูกหรือกฎหมายประกอบวิธีพิจารณาความอาญาต่อผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นกฎหมายลูกที่เอามาสอดรับกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ เขาบอกกรณีเช่นว่าเนี่ย นอกจากจริงๆแล้วโดยทั่วไปเนี่ยจะต้องมีการกำหนดอายุความฮะไว้ในทางอาญาหรือแม้แต่ทางแพ่งท่านผู้ชมจะเห็นว่าคดีบางคดีเนี่ยถูกหนีไปสิบปีสิบห้าปีบางคดีมีบรรดาของอผู้หลักผู้ใหญ่บางคนนะคะเรื่องธนาคารแห่งหนึ่งน่ะ หนีไปสิบห้าปีวันนี้คนยังไม่เห็นเลยนะคะว่า สรุปแล้วกลับมาเมืองไทยแล้วยังสรุปแล้วมีการดำเนินการย้อนหลังหรือเปล่าถ้าอย่าเฉพาะเจาะจงเฉพาะเรื่องของคดีของนักการเมืองแล้วก็อย่ามุ่งเฉพาะเจาะจงเฉพาะคนเดียวไม่ได้เฉพาะบางคนนะคะเฉพาะคนเดียวหรือไม่อย่างไรเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่อาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าอ้าวการยกเว้นไม่นำหลักเรื่องอายุความที่บัญญัติเป็นสาระบัญญัติเนี่ยเอามาใช้ในคราวนี้มันก็เป็นประเด็นสิคะ มันไม่เป็นธรรมเรื่องของสิทธิเสรีภาพที่จำกัดเฉพาะวงแคบๆเท่านั้นเองนะคะก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องดังกล่าวนั้นก็มองว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัติแน่นอนโดยมีการหวังว่า จะไม่เอาเรื่องของสาระบัญญัติเรื่องอายุความที่กำหนดไว้สำหรับทุกคดีเอามาเฉพาะเจาะจงเฉพาะผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้นหลายคนก็มองว่ากรณีเช่นว่าเนี่ยน่าจะระบุไปเลยว่า กรณีเช่นว่านี้ระบุไปถึงดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรหรือไม่ค่ะมีคำถามเหมือนกันนะคะอีกประเด็นหนึ่งค่ะก็มีการกำหนดค่ะให้ศาลมีอำนาจพิจารณาลับหลังจำเลยได้ ซึ่งหมายความว่าจำเลยจะอยู่ในประเทศไทยหรือไม่ก็แล้วแต่ สามารถให้ขบวนการของศาลดำเนินไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องรู้ว่าจำเลยอยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศอันนั้นถามว่ากรณีเช่นว่าเนี่ย มันก็แตกต่างไปจากการพิจารณาคดีอาญาทั่วไปคือกรณีที่จะสืบพยานหรือไต่สวนพยานลับหลังได้เนี่ยจะต้องมีการทำคำร้องไปยังองค์คณะผู้พิพากษานะคะเพื่อขอให้จำเลยเนี่ยมีการสืบพยานลับหลังจำเลยได้โดยจำเลยนั้นยินยอมค่ะ ก็หมายความว่าโอเคจำเลยทำคำร้องไปศาลอนุญาตจำเลยก็ไปอาจจะทำนั่นทำนี่โดยที่โอเคละรับรับทราบสำหรับการไต่สวนพยานลับหลังแต่ว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยบอกว่า จำเลยไม่ได้รู้เรื่องเลยค่ะว่าขบวนการจะเป็นเช่นไร แต่ปรากฏว่ามีการดำเนินการไต่สวนหรือสืบพยานลับหลังไปโดยที่จำเลยไม่ได้อยู่ใน ในขอบเขตอำนาจในการพิจารณานะคะเขาก็เลยบอกว่ามันแตกต่างไปจากการพิจารณาคดีทั่วไปรวมถึงคดีที่อยู่ในอำนาจศาลคดีทุจริตประพฤติมิชอบด้วยนะคะ นี่แหละมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ มันไม่เป็นธรรมสำหรับผู้ที่ถูกกล่าวหาเพราะว่าอย่าลืมนะคะบ้านเราเป็นระบบกล่าวหาบ้านเราเนี่ยใช้วิธีการที่ ดูเหมือนว่าจำเลยเองเนี่ยไม่มีโอกาสได้มาพิสูจน์ในช่วง ในช่วงที่มีการใช้การกล่าวหาอยู่แล้วกรณีเช่นว่าเนี่ยมันอาจจะทำให้ละเมิดสิทธิเสรีภาพที่มันขัดต่อหลักสากลอีกเช่นเดียวกันแล้วก็ประเด็นสุดท้ายค่ะอาจารย์ชูศักดิ์บอกเลยว่าการกำหนดให้ร่างนี้มีผลบังคับย้อนหลังเนี่ยเรื่องนี้เป็นโทษจริงๆเพราะร่างเดิมของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นนะคะก็จะเป็นการตรากฎหมายเนี่ยลักษณะเดิมเนี่ยไม่ได้มีแบบนี้ไว้แล้วการแก้ไขให้มีผลย้อนหลังหมายความว่าคดีหมดอายุความไปแล้วงั้นก็เอากลับมาถือว่าอายุความยังไม่หมดอันนี้ถามว่ามันเป็นโทษต่อบุคคลค่ะ เมื่อเป็นโทษต่อบุคคลมันก็ไม่เป็นการดีที่คดีแบบนี้มันจะต้องออกมาลักษณะดังกล่าวดังนั้นวันนี้เพื่อไทยออกแถลงการณ์นะคะบอกว่าให้ออกมาเพื่อที่จะกลับมาแก้ไขเรื่องดังกล่าวให้ อยู่ในร่องในรอยให้อยู่แบบที่ไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพไม่ละเมิดหลักการสากลที่ต่างประเทศหรือในประเทศหรือทั่วโลกเขาทำกันนะคะนี่ก็เลยเป็นประเด็นที่พรรคเพื่อไทยมีการออกแถลงการวันนี้นะคะคงได้เห็นรายละเอียดแล้วค่ะว่าโอ้โหมีหลายท่านออกมาพร้อมๆกันเลยนะมีทั้งรักษาการหัวหน้าพรรครักษาการเลขาธิการพรรคนะคะมีฝ่ายกฎหมายมีทีมกฎหมายออกมาแถลงการแบบ full team เลยเพื่อที่จะให้มีการกลับไปทบทวนประเด็นร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวส่วนจะมีผลเช่นไรต้องคอยติดตามดูค่ะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามดูเรื่องประเด็นประธานศาลอุทธรณ์ลาออก เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ